ปัญหาไม้ไม่กินปุ๋ยมันเกิดจากอะไรและจะแก้ยังไงดี คือจริงๆอ่ะต้นไม้มันกินปุ๋ยอยู่แล้ว มันกินธาตุอาหารอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าต้นไม้ไม่กินธาตุอาหารเนี่ยมันก็จะตาย มันไม่ยอมให้ตัวเองยอมแบบว่ายืนต้นตายอย่างแน่นอน ถ้าเกิดมันไม่มีอะไรที่ผิดปกติ แต่กรณีที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยต้นไม้ไม่กินปุ๋ยเนี่ยมันเกิดจากอะไร อย่างแรกเลยครับ มันเกิดจากสภาพดิน สภาพดินเป็นเรื่องใหญ่นะครับ ถ้าเกิดว่าดินบ้านเราเป็นกรดมากเกินไป หรือเป็นด่างมากเกินไป มันส่งผลกระทบต่อการดูดซึมธาตุอาหารของต้นไม้ ดูตามตารางนี้เลยนะครับ อันเนี้ยมันคือสภาพที่ต้นไม้อยากจะกินปุ๋ย แต่มันไม่สามารถกินปุ๋ยได้เพราะมันมีอุปสรรคในด้านของการความเป็นกรดเป็นด่างเกินไป ซึ่งส่วนมากแล้วนะครับ มักจะเกิดกับสวนที่ใช้ปุ๋ยเคมีเป็นประจำอยู่นานๆ อยู่บ่อยๆ มันจะเกิดอาการนี้นะครับ ดินหน้าตายบ้างละ ดินเป็นกรดบ้างละ มีสารเคมีสะสมอยู่มาก อาจจะฉีดพ่นยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงบ่อย เนี่ยมันเกิดปัญหานี้ขึ้นมา อย่างที่สองคือรากไม่แข็งแรง รากไม่แข็งแรง มันก็จะส่งผลต่อการดูดซึมธาตุอาหารเหมือนกันนะครับ พอต้นไม้ของเราเนี่ยมีรากไม่แข็งแรงแต่มีธาตุอาหารเยอะ มันดูดซึมได้อย่างไม่เต็มที่ ซึ่งมันอาจจะเกิดจากได้หลายสาเหตุนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของที่ว่าน้ำแฉะเกินไป แล้งเกินไป ก็เลยทำให้รากเนี่ยมันแห้งตาย มันเน่าตาย หรือจะเกิดจากเชื้อโรคเชื้อรา พวกโรครากเน่าโคนเน่า โดยเฉพาะดินที่เป็นกรดมักจะเกิดปัญหาโรครากเน่าโคนเน่า หรือไฟทอปธอราเสมอ เพราะว่าไฟทอปธอราอีโบลาเนี่ยมันจะเจริญเติบโตได้ดีในดินที่เป็นกรด เปรียบเสมือนคนเรานะฮะ คนเราอยากกินอาหารให้ตายครับ แต่ว่าโห ในปากเนี่ยมีแต่แผลเต็มปากเลย การกินอาหารมันก็กินได้ลำบาก อย่างที่3ครับ สภาพอากาศ แล้งเกินไป แฉะเกินไป ร้อนเกินไป หนาวเกินไป มีผลกระทบต่อการดูดซึมธาตุอาหารของต้นไม้ทุกอย่างเลย อันนี้คือสภาพอากาศนะครับ อย่างที่4 อย่างต่อมาครับ นั่นก็คือเชื้อโรคเชื้อราในท่อน้ำเลี้ยงในราก ส่งผลกระทบต่อการดูดซึมธาตุอาหารฮะ เชื้อโรคเชื้อราเหล่านี้พอเรามันกินมันกินปอกรากครับ ไอตัวขนรากที่ทำหน้าที่ในการดูดซึมธาตุอาหารนะมันกินหมดเลยครับ มันกินเข้าไป หรือบางตัวเนี่ยเข้าไปอยู่ในท่อน้ำเลี้ยง แล้วก็ไปสะสมตัวเองอยู่ในนั้นทำให้ท่อน้ำเลี้ยงมันแตก มันปริ มันอุด มันตัน ก็เลยส่งผลทำให้ธาตุอาหารเนี่ยมันลำเลียงจากรากขึ้นไปเก็บไว้ใต้ใบเนี่ยไม่ได้มากเท่าที่ควร มันก็เลยมีอาการที่ต้นไม้ไม่กินปุ๋ยนี่แหละ อย่างสุดท้ายครับนั่นคือแมลงพวกเจาะพวกดูดสารอาหารจากต้นไม้เนี่ยถ้าเกิดมันมีมากเกินไปเนี่ยมันก็จะส่งผลกระทบต่อเรื่องนี้ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกเลยครับทำไมต้นไม้มันถึงตายทำไมต้นไม้ถึงไม่กินปุ๋ย จริงๆมันอยากกินปุ๋ยแต่มันกินไม่ได้ มันมีอุปสรรคมากมาย แล้วทางแก้ล่ะ ทางแก้ไม่ยากเลยครับ ใช้ปุ๋ย JC 633 ปรับสภาพดินเลยครับปรับสภาพดินซักดินให้สะอาดครับเพื่อจัดการเชื้อโรคเชื้อราเพื่อจัดการความเป็นกรดเป็นด่างที่ไม่สมดุลปรับเลยครับตัวนี้มันปรับได้อยู่แล้วเพราะมันมีซิลิก้านาโนใช้ปรับเลยแต่เรื่องของแฉะเกินไปแล้งเกินไปหนาวเกินไปร้อนเกินไปอันนี้ปรับไม่ได้นะครับอันนี้ก็ยังเป็นอุปสรรคอยู่นักวิทยาศาสตร์เขาก็เลยคิดค้นปุ๋ยน้ำขึ้นมาครับปุ๋ยน้ำมันคือการย่นย่อระยะทางย่นย่อไม่ให้เกิดอุปสรรคคือเมื่อกี้ที่ผมบอกไปใช่ไหมกว่าจะดูดซึมขึ้นมาอุปสรรคเยอะแยะมากมายในการดูดซึมผ่านรากเข้าสู่ลำต้นก็ยังมีอุปสรรคอีกเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีปุ๋ยน้ำเข้ามาครับเพื่อฉีดพ่นให้ไปถึงหลังใบเลยพอฉีดพ่นไปปุ๊บมันก็จะกินเข้าสู่ทางปากใบพอปากใบเปิดธาตุอาหารมันก็จะเข้าไปเก็บอยู่ใต้ใบก็เลยทำให้ต้นไม้เนี่ยได้ธาตุอาหารเอาไว้ปรุงเพื่อสกัดเป็นกรดอะมิโนนั่นเองเอาไปใช้ในส่วนต่างๆของร่างกาย เราก็เลยมีปุ๋ยน้ำครับทั้งสูตรบำรุงต้นบำรุงใบบำรุงรากแล้วก็สูตรบำรุงดอกผลและยังไม่พอเรายังมีฮิ้วครับตัวฮิ้วเนี่ยมันคืออาหารเสริมของต้นไม้โดยแท้เลยครับมันคือไคโตซานพอเราฉีดพ่นเข้าไปปุ๊บมันจะช่วยเคลือบต้นไม้ป้องกันการเจริญเติบโตของเชื้อโรคเชื้อราและยังกระตุ้นทำให้ต้นไม้กินปุ๋ยเก่งขึ้นด้วยมันก็จะส่งเสริมทำให้รากของต้นไม้เนี่ยแข็งแรงมากขึ้นกินปุ๋ยได้เก่งมากขึ้นเจริญอาหารมากขึ้นตัวฮิ้วเนี่ยเหมาะสมแต่ถ้าเกิดใครมีปัญหาเรื่องของเชื้อโรคเชื้อราด้วยผมแนะนำว่าใช้แอคมี่จะร่วมในการกำจัดเชื้อโรคเชื้อราเพราะมันมีสมุนไพรนะครับแถมยังมีแคลเซียมกับทองแดงซึ่งแคลเซียมกับทองแดงเนี่ยพอเราฉีดพ่นเข้าไปปุ๊บมันจะเป็นตัวเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับต้นไม้ทำให้ต้นไม้เนี่ยกำจัดเชื้อโรคเชื้อราได้ดีมากขึ้นและผลพลอยได้ของการใช้แอคมี่คือมันช่วยกระตุ้นทำให้ต้นไม้เนี่ยแตกรากฝอยมากขึ้นกว่าเดิมอันนี้คือผลพลอยได้ของแอคมี่แต่ถ้าเกิดว่าต้นไม้ของเราเนี่ยมันแย่แล้วมันจะตายอยู่แล้วเนี่ยฉันจะต้องฟื้นฟูอย่างด่วนๆเลยแนะนำว่าใช้กรดอะมิโนร่วมไปนะครับเมื่อกี้ที่ผมบอกไปนะฮะว่าพอเราฉีดพ่นใช่ไหมฮะสารอาหารก็จะเข้าไปเก็บอยู่ใต้ใบปรุงอาหารเสร็จปุ๊บเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาลเปลี่ยนน้ำตาลเป็นกรดอะมิโนแล้วเอาไปใช้ในส่วนต่างๆของร่างกายอันนี้มันเป็นกรดอะมิโนสูตรเข้มข้นแล้ว แล้วก็เอาไปใช้ได้ทันทีเลยครับมีทั้งหมด18ชนิดด้วยกันนั่นคือ plus 1 กับ plus 2 plus 1 สำหรับบำรุงต้น plus 2 สำหรับดอกผลครับเราฉีดพ่นเพื่อให้มันดูดซึมเอาไปใช้ได้ทันทีเลยเพื่อป้องกันไม่ให้ต้นไม้ขาดสารอาหารนานเกินไป plus 1 เปรียบเสมือนกับน้ำเกลือครับเราป่วยใช่ไหมเราก็ต้องฉีดน้ำเกลือเข้าสู่เส้นเลือดเราก็จะได้สดชื่นมากขึ้นฟื้นตัวได้เร็วมากขึ้น plus 1 ก็เช่นเดียวกันครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดว่าต้นไม้เรายังไม่แย่เท่าที่ควรคือยังประคับประคองอยู่ได้ยังมีเวลาอยู่ได้ plus one ก็ยังไม่ต้องใช้ก็ได้แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะบำรุงให้มันแบบ full set เต็ม steam เลยก็อาจจะเพิ่ม plus เข้าไปนะครับเพื่อเป็นกรดอะมิโนเป็นปุ๋ยก๊อกแรก และตอนช่วงที่ต้นไม้ได้กินปุ๋ยก๊อกแรกที่เกิดจากกรดอะมิโนแล้ว ช่วงเวลานั้นมันก็จะปรุงอาหารพอดี ก็กลายเป็นปุ๋ยก๊อกที่2สำหรับต้นไม้ และช่วงเวลาที่มันกำลังปรุงอาหาร สารอาหารที่มาจากปุ๋ยเม็ดที่อยู่บนพื้นดินเนี่ยที่เรากำลังเซตค่าซักดินเนี่ยมันก็จะดูดซึมขึ้นสู่ลำต้น ก็จะเป็นปุ๋ยก๊อก3ให้ต้นไม้กิน และทีนี้ต้นไม้ของเพื่อนก็จะฟื้นตัวได้ดีมากขึ้น พิชิตอาการต้นไม้ไม่กินปุ๋ยได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ อย่าลืมนะฮะคิ้วกับแอคมี่เอาไปช่วยเสริมด้วยนะ มันจะทำให้ต้นไม้ฟื้นตัวได้เร็วมากขึ้น กินปุ๋ยเก่งมากขึ้น แล้วก็กำจัดเชื้อโรคเชื้อราที่เป็นสาเหตุของการที่ต้นไม้ไม่กินปุ๋ยได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเห็นว่าคลิปวิดีโอผมมีประโยชน์นะครับ หรืออยากจะสอบถามเรื่องปุ๋ย อยากจะสั่งซื้อปุ๋ยนะฮะ ก็ติดต่อผมได้นะครับ ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ แล้วพบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ